สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้สาวปุ้นได้ตำไส้ตันพี่น้อง ตำไส้ตันนัวๆ กินกับทอดเนื้อ แซ่บๆ ผักกับผักแกล้มสาวปุ้นก็มีผักกะจ้อนพี่น้อง ถั่วพูจ้า มีอันถั่วฝักยาว แล้วก็มีแคบหมูพี่น้อง กากหมูทอดมาจ้า แซ่บๆ นำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง ซิมก่อนเนาะพี่น้อง คำแรก จัดไปเลย แซ่บๆ นัวๆ มาจ้าพี่น้อง ตำไส้ตัน ขออนุญาตใส่มือ ตำไส้ตัน แซ่บๆ เอา ล้างมือ แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง กรุบๆ ข้าวเหนียวสาวปุ้นก็มีพี่น้องมื้อนี้ เนื้อทอด เนื้อแดดเดียวพี่น้อง แซ่บ จ้ำ กับข้าวใหม่คือเก่าพี่น้อง ถั่วพูสาวปุ้นบ่งามปานใดพี่น้อง แซ่บคือเก่า ไส้ตัน แซ่บ กินกับแคบหมู ผักกะจ้อน ผักกะจ้อนพี่น้อง มีดอกพร้อมจ้ะ แซ่บ ทอดซี้นแห้งพี่น้อง เหนียวพอ ซี้นแห้งหมักออกนัวๆ เค็มๆ หวานๆ พี่น้อง แม่สาวปุ้นลาวหมัก แซ่บคักพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ แซ่บ ขออนุญาตใช้มือพี่น้อง ป๊าด ไส้ตันกับหมากถั่วพูจ้ะ แซ่บๆ ซดน้ำ เนื้องัวพี่น้อง นัว แซ่บ ฉ่ำๆ ซด พี่น้อง ฉ่ำๆ มีดอกพร้อมพี่น้อง ผักกระจ้อน ม่วนใส่กับไส้ตันพี่น้อง เอาตักหาด ตักราด เอา พี่น้อง แซ่บๆ สาวปุ้นใส่ถั่วขั่วนำจ้ะ ถั่วขั่ว แซ่บๆ ขออนุญาตใส่มือเลยเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ แคบหมู ติดมัน เนื้องัว เนื้องัวสาวปุ้น สงสัยสิแดดแก่พี่น้อง แดดแก่โพด แซ่บ <laughs> เนาะ เจ๊ข้าวคั่วเลยพี่น้อง แซ่บคือเก่า น้ำตาม ทั้งช้อนทั้งมือเลยพี่น้อง สาวปุ้น ต้นใหญ่ ดอกเพิ่นหวานๆ พี่น้อง จ้ำน้ำปลาแดก เผ็ด นัว เปรี้ยวหวาน ครบรส รสชาติสาวปุ้น บักถั่ว ถั่วดิน พี่น้อง นัวๆ นัวๆ นำกันจ้ะ แซ่บๆ นำสาวปุ้นพี่น้อง มาจ้ะ เดี๋ยวคำ กรุบกรุบ เด้งเด้ง พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เคยตำกิน ลองตำกินเบิ่งเด้อจ้า แซ่บแซ่บ สำหรับผู้ใดที่เคยกินแล้วก็ติดใจอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง สาวปุ้นว่าแซ่บ ตำใส่น้ำปลาแดกนัวๆ แหมพี่น้อง เข้ากันคัก น้ำปลาแดกนัวๆ ไส้ตันกรอบๆ กรุบๆ สาวปุ้นตำแบบเปรี้ยวหวานนัว โอ้ย สาวปุ้นว่าเผ็ด เผ็ดมาก่อน นัว นัวตามพี่น้อง สูตรสาวปุ้นนี่สิบ่ใส่น้ำปลาจ้ะ สิใส่เน้นแต่ปลาแดกเลยพี่น้อง ปลาแดก กะปินิดนึง น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายก็ใส่ ใส่บ่หลาย น้ำมะขามนิดนึง พริกดิบกับพริกแห้ง สาวปุ้นใส่สองพริกเลยจ้ะ ถั่ว ตำจั่งซี้กินกับหมู่หลายๆ คนเนาะพี่น้อง แซ่บ สองไม้สองมือเลยสาวปุ้น <laughs> แคบหมูก็กรอบกรอบพี่น้อง กรอบๆ นัวๆ จ้ะ ไม่ติดมันติดเนื้ออีก แซ่บ <laughs> เนื้อแดดเดียวสาวปุ้น แดดแก่ แซ่บ ซดน้ำรองคอก่อนพี่น้อง แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่อีกคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง ตำไส้ตัน ตำไส้ตันนัวๆ กรอบๆ กรุบๆ กินกับทอดเนื้อกับผัก กับแคบหมู จะแม่นเข้ากันคักจ้าพี่น้อง เมนูนี้ถือว่าผ่าน สาวปุ้นถูกใจคักจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า ฝากพี่น้องกดแหน่เด้อ กดให้แหน่จ้า